ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องอีกออโต้รีวิวช่องของคุณสำหรับรีวิวรถยนต์ล่าสุดแบบละเอียดครบถ้วน วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับหนึ่งในรุ่นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ นั่นคือ AH-225 รุ่นปี 2025 ถ้าคุณกำลังมองหารถใหม่และอยากรู้ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในด้านดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและความคุ้มค่านั้นมีอะไรบ้างคุณมาถูกที่แล้ว AH-225 ปี 2025 เข้าสู่ตลาดพร้อมกับความคาดหวังสูงในฐานะรุ่นเรือธงของปีนี้ รถคันนี้ผสมผสานนวัตกรรมสมรรถนะและความทันสมัยในงานออกแบบเพื่อดึงดูดทั้งผู้ขับขี่ทั่วไป คนที่รักเทคโนโลยีและผู้ที่ต้องการรถที่โดดเด่นบนท้องถนน มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลย รุ่นใหม่นี้มีการเปลี่ยนแปลงชัดเจน กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูเฉียบคมและล้ำยุคมากขึ้น พร้อมไฟหน้าแบบเลดที่บางและปรับอัตโนมัติเพิ่มความดุดันแต่ยังดูหรูหราด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยลดแรงต้านและเพิ่มความประหยัดน้ำมัน ส่วนด้านท้ายรถมีไฟท้ายเส้นยาวตลอดความกว้าง พร้อมกันชนท้ายดีไซน์สปอร์ตและปลายท่อไอเสียคู่แบบฝัง ตัวรถยังมีสีใหม่ๆให้เลือกเพิ่มขึ้นด้วย ในเรื่องเครื่องยนต์ AH-225 มีให้เลือก 2 แบบรุ่นพื้นฐานใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตร 4 สูบ ให้กำลังประมาณ 240 แรงม้า ส่วนรุ่นที่แรงกว่ามาพร้อมเครื่องยนต์ V6 เทอร์โบ 3.0 ลิตร ให้กำลังสูงถึงประมาณ 320 แรงม้าทั้ง 2 รุ่นใช้เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD มีให้เลือกมากขึ้นในหลายเกรดช่วยให้การยึดเกาะถนนดียิ่งขึ้นในทุกสภาพอากาศ ระบบกันสะเทือนก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความมั่นคงในการเข้าโค้ง รถคันนี้ให้ความรู้สึกเชื่อมต่อกับถนนอย่างชัดเจนขณะขับขี่ เทคโนโลยีใน AH-225 ปี 2025 ถือว่าโดดเด่นมากจอ Infotainment ขนาด 13 นิ้วแบบสัมผัสรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายหน้าจอมีความละเอียดสูงและตอบสนองได้รวดเร็ว มีการออกแบบให้ผู้ใช้สามารถปรับแต่งหน้าแรกได้ตามต้องการ นอกจากนี้ยังมีหน้าจอแสดงข้อมูลผู้ขับขี่แบบดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วที่เปลี่ยนรูปแบบแสดงผลตามโหมดการขับขี่ ระบบสั่งงานด้วยเสียงได้รับการพัฒนาให้ฉลาดขึ้น สามารถเข้าใจภาษาธรรมชาติได้ดี ไม่จำเป็นต้องพูดตามคำสั่งเป๊ะๆเพียงแค่พูดเหมือนพูดคุยทั่วไป ระบบก็สามารถปรับอุณหภูมิค้นหาเส้นทางหรือเล่นเพลงได้ทันที ภายในห้องโดยสารวัสดุที่ใช้ดูหรูหราขึ้นมาก เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้ในรุ่นสูง พร้อมตกแต่งด้วยวัสดุโลหะจริงและไฟ ambient light ที่ปรับสีได้รุ่นท็อปมีเบาะนวดไฟฟ้าด้วยเบาะคู่หน้าทั้งอุ่นและระบายอากาศ ในขณะที่ผู้โดยสารด้านหลังก็มีพื้นที่วางขากว้างขึ้นและมีตัวเลือกเบาะอุ่นเช่นกัน หลังคากระจกพาโนรามาช่วยเพิ่มความโปร่งสบายภายในห้องโดยสาร ด้านการใช้งานจริง AH-225 มีพื้นที่ภายในที่กว้างขวางมีที่เก็บของหอลายจุดรวมถึงคอนโซลกลางแบบใหม่ที่จัดวางอย่างชาญฉลาด เบาะหลังสามารถพับราบได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ เหมาะสำหรับทั้งครอบครัวคนทำงานหรือสายเดินทาง ในด้านความปลอดภัยรถรุ่นนี้มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ครบชุด เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีความเสี่ยงชนด้านหน้า จุดเด่นคือกล้องมองภาพรอบคันแบบ 360 องศาที่แสดงภาพจากมุมสูงแบบเรียลไทม์ช่วยให้จอดรถในพื้นที่แคบได้ง่ายขึ้น อีกฟีเจอร์ใหม่คือระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ ซึ่งจะคอยเตือนให้พักเมื่อพบพฤติกรรมการขับที่บ่งบอกถึงความเหนื่อยล้า AH-225 ได้รับคะแนนความปลอดภัยระดับสูงจากการทดสอบเบื้องต้น บ่งบอกถึงโครงสร้างที่แข็งแรงและระบบความปลอดภัยที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความประหยัดน้ำมันก็น่าประทับใจ โดยเฉพาะรุ่นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร ซึ่งทำได้ประมาณ 13 กิโลเมตรต่อลิตรในการขับขี่แบบผสม ส่วนรุ่น V6 อาจจะกินน้ำมันมากขึ้นแต่ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ยอมรับได้เมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้ นอกจากนี้ยังมีรุ่น Plug-in Hybrid อยู่ในแผนเปิดตัวปลายปี ซึ่งจะสามารถขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าได้ในระยะทางสั้นๆเหมาะสำหรับคนขับในเมือง AH-225 ยังเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ที่ให้คุณสตาร์ทรถจากระยะไกลตรวจสอบระดับน้ำมันค้นหารถในลานจอดหรือจองคิวเข้าศูนย์บริการผ่านแอปได้เลย ระบบอัปเดตซอฟต์แวร์แบบไร้สายช่วยให้รถของคุณอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ได้โดยไม่ต้องเข้าศูนย์ ราคาของ AH-225 เริ่มต้นในระดับที่แข่งขันได้เมื่อพิจารณาจากสิ่งที่ได้รับ แม้รุ่นพื้นฐานก็ยังมาพร้อมอุปกรณ์ครบครัน ราคาจะเพิ่มขึ้นตามระดับเกรดและออปชันต่างๆ แต่ก็สามารถปรับแต่งรถให้เหมาะกับความต้องการของคุณได้ ทั้งล้อเบาะสีและเทคโนโลยีเสริมต่างๆ โดยรวมแล้ว AH-225 ปี 2025 เป็นรถที่ผสมผสานดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยได้อย่างลงตัวไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนจากรถคันเก่า หรือกำลังมองหารถใหม่ที่มีทุกอย่างในคันเดียว รุ่นนี้ถือว่าคุ้มค่ามากการเปลี่ยนแปลงในปีนี้ไม่ใช่แค่เรื่องรูปลักษณ์ภายนอก แต่ยังยกระดับประสบการณ์ขับขี่ให้ดียิ่งขึ้นจริง ๆ เป็นรถที่ตอบโจทย์คนยุคใหม่ได้ครบถ้วน หากคุณชอบรีวิวนี้และอยากติดตามข่าวรถใหม่ รีวิวเปรียบเทียบและคำแนะนำในการเลือกซื้อรถฝากกดติดตามช่องอีกออโตรีวิวและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปรถรุ่นใหม่ที่เราจะนำมารีวิวอีกมากมาย